สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ ฟอร์ด เอเวอร์เรสต์ นะครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Rod Rakatook ด้วยนะครับผม โอเค ฟอร์ด เอเวอร์เรสต์ คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สำหรับราคาเพื่อนๆสามารถดูด้านล่างของวิดีโอได้นะครับ ในด้านล่างเราจะมีราคาแล้วก็ลิงก์ของเว็บไซต์ของรถแต่ละคันอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆอยากดูราคาของรถคันไหนในวิดีโอของเราทุกๆคัน สามารถดูได้ที่ด้านล่างของวิดีโอแต่ละคันเลยครับผม โอเค เรามาดูกันครับ อันนี้เป็นส่วนของหลังคานะครับ ผมแผ่นให้ดูว่าอันนี้มันเป็นซันรูฟด้วย โอเคนะโอเค นี่เป็นส่วนของเครื่องนะครับ มีเครื่อง ที ดี ซี ไอ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก speed นะครับ คันนี้เป็นรุ่น Titanium Navi ครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะมาดูห้องเครื่องกันฝากระโปรงครับ เป็นด้านหน้าโซนคนขับนะครับ รถคันนี้ใช้เบรก เอ บี เอส นะครับ มี แอร์แบ็ก ทั้งหมด เจ็ด ใบด้วยกัน แล้วก็เบาะ เบาะที่เห็นนี้เป็นเบาะหนังนะครับข้างในค่อนข้างสวยทีเดียว อันนี้เป็นที่ใส่แว่น ช่องใส่ของนะครับ รถคันนี้มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะครับ ด้านล่างที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นไฟ เวลาเราเปิดประตูเนี่ย มันจะมีไฟเรืองแสงขึ้นมา ตัวนี้เป็นระบบนำทางนะครับ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี เกียร์ออโต้ครับคันนี้ ตัวนี้เป็นจุดที่ใส่ที่วางแก้วน้ำ ช่องใส่ของครับ คันนี้ใหม่มากเลยนะครับ ไมล์คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน กว่าโลเท่านั้นครับ ไม่ถึงแสนโลด้วยเนาะ อันนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ไมล์น้อยมากคันนี้ สภาพคันนี้อยากบอกว่า สภาพดีมากครับ ใครที่มองหารถ แนวนี้อยู่นะ รถออกแนวอเนกประสงค์รถครอบครัวนะครับ คันนี้เหมาะเลย ออกต่างจังหวัดสบายเลยครับ ด้านบนจะเป็นแอร์ด้านแอร์ด้านข้างเป่าลงมานะครับ ในโซนของฝั่งผู้โดยสาร นี่เป็นด้านหลังผู้โดยสารนะครับ หลังคาด้านในสามารถเปิดได้ครับ